สวัสดีค่ะ EARNEARN fatima นะคะ
สวัสดีค่ะ แฟรี่กิรณาค่ะ
อ่า วันสนั่นจอของเราวันนี้มีเรื่องอะไรคะ
เอ่อ ก็
ชื่อเรื่อง No Romeo รักนี้ไม่มีโรมิโอค่ะ
No Romeo รักนี้ไม่มีโรมิโอค่ะ <chuckles>
โรมิโอแล้วมีอะไรเอ่ย
ฮะ
มีจูเลียต
อ่า
ทั้งสองคนค่ะ <laughs>
ใช่ค่ะ
ไหนมันเป็นยังไงคะ spoil อะไรได้บ้าง
ก็ตามตามเรื่องตามชื่อเรื่องเลยค่ะโรมิโอก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบปัญหาเกี่ยวกับฝั่งผู้ใหญ่เขาจะแบบไม่ชอบกัน
อ่าเนาะ
แล้วเราก็เป็นตัวลูกที่แบบ
ปัญหาสองตระกูล
ใช่ที่แบบเอานั่นมามากุกกักกันเออ
ใช่ค่ะ ถ้าเออใช่ ถ้าเกิดว่าเด็กกึก ๆ กัก ๆ กัน แล้วจะเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย่ค่ะ
ใช จะผ่านอุปสรรคไปได้หรือไม่
<laughs>
ต้องรอติดตามค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้จะหวานแบบหวานเลยแซ่บหรืออะไรยังไงบ้างเออ
ผสมเลยค่ะหวาน
ครบรสค่ะ
เออใช่ใช่ตอบดี
เอ๊ย
รส
ครบ
รสอะไรมาสุดรสอะไรมาสุด
<laughs> รสอะไรมาสุด <laughs>
เครียดนะคะ
ต้องให้คนดูพูดค่ะอันนี้ <laughs>
อ่าเราสองคนเป็นยังไงบ้างคะอ่าตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนไหนกันบ้าง
ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการ เอ่อ พัฒนาบทค่ะ แต่ว่าตัวหนัง Flat Girls ของเราก็ถ่ายจบไปแล้วค่ะ ก็น่าจะออนโรงปีหน้าค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามนะคะ
ทาง จี ดี เอช ค่ะ
อาจากภาพที่ออกมาก็เคมีเคลียร์ใจอยู่ยังไงเซ
เหรอคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็ดีใจค่ะ ฝากทุกคนเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ
<chuckles> ก็ดีใจค่ะที่แฟรี่ยอมมาแบบว่าเล่นโปรเจกต์นี้ด้วยค่ะ เพราะว่าตอนแรกก็เหมือนแบบว่าเหมือนจะต้องมีโปรเจกต์อะไรอย่างงี้ แล้วก็ cast คนเยอะ แต่ว่าหนูก็บอกว่าเอาแฟรี่คนเดียวเลยค่ะ เพราะว่าเล่นหนังแล้วแบบรู้สึกคลิกมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วหนูก็ได้มีโอกาสเข้ามาช่องเพราะว่าแบบมาเล่นแล้วก็มาเล่นเรื่องนี้กับเอิญเอิญเพราะว่ามาเล่นเพราะว่ามากับเอิญเอิญเลยด้วยอ่ะพูดยังไงดีอะ
<laughs>
มาเข้าช่องเพราะว่าเอิญเอิญค่ะเพราะว่ามาเล่นกับเอิญเอิญ
โอ้ย เอาแล้วอันนี้อะไรลิขิตคะอะไรลิขิต
นั่นน่ะสิคะ เรามาอยู่กันตรงนี้ได้ยังไงอะ
ใช่ไหมคะงงเหมือนกันค่ะ
<chuckles> อาจจะฟ้าลิขิตก็ได้ค่ะ <chuckles>
เฮ้ เลยกะ
เลย <chuckles>
เลยกะ
แล้วเดี๋ยวต้องมีแบบว่าชวนแบบชวนต้องชวนเต้นอะไรหรือเปล่าเข้าขาเต้น
จริง ๆ เมื่อกี้เป็นครั้งแรกที่แฟรี่เต้น <chuckles>
ใช่ค่ะคือยากมากมันแบบ
แต่ว่าเก่งมาก แต่ทำได้
เพราะว่าถามเอิญทุกท่าเลยค่ะว่าท่านี้ทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเต้นเก่งไง
แต่แฟรี่เก่งอยู่แล้วค่ะเฮ้ย ไม่เก่ง ไม่เก่ง
เฮ้ย
อย่างนี้แล้วกันในในในไหนๆก็เปิดตัวซีรีส์แล้วเนอะขอให้แบบว่าต่างฝ่ายต่างโปร กันหน่อยว่าอีกฝ่ายหนึ่งน่ารักยังไงเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อ เอาก่อนเลย <chuckles>
อย่างที่เห็นเห็นกันค่ะ เป็นคนสวยมากค่ะ แล้วก็
ฮะ
เอ้า
ขอบคุณครับ
เป็นคนแบบ เรียกว่าครบเก่งทุกด้านอะแบบหนูแบบอ่ะเล่นกีตาร์ก็ได้แสดงแล้วร้องเพลงแล้วเต้นแล้วแล้วได้ภาษาแล้วทุกทุกอย่างอะรู้สึกว่าเออเป็นคนที่แบบเก่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ขอบคุณครับ
อยู่ใกล้ๆแล้วเป็นยังไงบ้างคะอยู่ใกล้ๆแล้วเป็นยังไง
ส่งมาอย่างงี้
ต้องตอบยังไงเหรอคะ <laughs>
ใช่ส่งมาอย่างงี้หนู
ก็สำหรับตัวเอิน คือหนูรู้สึกว่าหนูไม่เคยเจอแบบผู้หญิงที่แบบว่าเป็นธรรมชาติแบบแฟรี่อะค่ะ คือเหมือนทำอะไรแบบก็ดูแบบน่าเอ็นดู น่าดึงดูด น่ามอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากเหมือนกันค่ะ เลี้ยงซูชิเลย
เออเออ
อยู่ใกล้ๆแล้วเป็นยังไงคะอยู่ใกล้ๆแล้วเป็นยังไง
อ่ะเอามาคำถามเดียวกัน
ก็ รู้สึก
รู้สึกอะไร
ก็รู้สึกดีค่ะ แบบว่าสบายใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนกันค่ะตอบได้ดี
อ่ะฝากเลยค่ะฝากคู่เรานิดนึงละกัน
ได้ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ทั้งหนัง Flat Girls แล้วก็ซีรีส์ No Romeo รักนี้ไม่มีโรมิโอของพวกเรานะคะ
ค่ะพวกเราจะตั้งใจทำงานแล้วก็ตั้งใจทำแบบกับทุกทุกอย่างที่ได้รับมาตั้งใจ
อืมใช่ค่ะ
ทำงานค่ะ
ฝากทุกคนเอ็นดูพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ